พ่อไปเรียน Ranger ที่อเมริกา ไปเรียนเสที่ออสเตรเลีย ไปดูงานต่างประเทศมากมาย จะเห็นว่าทุกๆโรงแรมที่พัก เขาก็จะมีคัมภีร์ไบเบิลไว้ให้อ่าน แต่ที่เมืองไทยไม่เห็นมีพระไตรปิฎกที่โรงแรมไว้ให้อ่าน เหมือนเมืองนอกเขาเลย พ่ออยากเสนอแนะอย่างไรคะ
เรื่องที่จะพูดนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ ขอให้ชาวพุทธ ฟังแล้วพิจารณาว่าเห็นด้วยหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์กรที่สำคัญในการพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ใช่เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ นี่พูดแบบนักรบ นะพลตรีรบผู้บัญชาการทหารพราน ผู้บัญชาการกองกำลังทหารพรานกองทัพบกพูดตรงไม่ต้องเกรงใจใครทั้งสิ้นเคารพนับถือพระพุทธเจ้าถ้าใครมาทำลายคำตรัสสอน เราก็เป็นศัตรูกับผู้นั้น ทีนี้เท่าที่ไปเรียนเมืองนอกมาเนี่ยโอ้เขามีคัมภีร์ไบเบิลแต่ไทยเราเนี่ยไม่มี คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาแต่ถ้าจะเอาให้พระไตรปิฎก มาวางก็ไม่ไหวเพราะว่าภาษาไทยโดยเฉพาะฉบับมหามกุฏเนี่ยนะมีตั้ง91เล่มเก็บในตู้ใส่พระไตรปิฎกนี้เต็มตู้เลยเพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะ หาพระสูตรเดียวคือมหาสติปัฏฐานสูตรพร้อมอรรถกถาเนี่ย พิมพ์ไว้เลยเป็นเล่มทุกโรงแรมใหญ่ในประเทศไทยหรือโรงแรมเล็กใครไปก็อ่าน โอ้ ถ้าเขาเก็ตนะหมายความว่าเขาอ่านแล้วเขาเข้าใจสาระอรรถะในคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาจะขนลุกทั่วตัวเลยบอกโอ้โหนึกไม่ถึงเลยว่าคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะประดุจรอยเท้าช้าง ครอบจักรวาลจริงๆประโยชน์5ของสติปัฏฐานคืออะไร เพื่อความหมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเสียเพื่ออัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญาณธรรมเพื่อทำพระนิพพานหมดการเวียนว่ายตายเกิดอันเป็นทุกข์ อย่างน้อยเนี่ยนะ เพื่ออัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัสถ้าเขาอ่านพระไตรปิฎกแล้วเขาปฏิบัติตามโดยเฉพาะจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ลักษณะของจิต16ข้อแล้วเขาก็ ปฏิบัติตามนั้นสมมุติว่าเขากลุ้มใจจะฆ่าตัวตายเขาพิจารณากลุ้มใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปแต่ไม่ใช่เพียงครั้งเดียวนะปฏิบัติมานานเนี่ยจะรู้ว่าเอ้ยตัวเรานี้มันไม่มีมีแต่รูปนามเกิดดับเกิดดับแล้วจะไปฆ่าตัวตายอะไรอ่ะแล้วนี่ชาวพุทธเราอ่ะไปบนบานศาลกล่าวขูดไอ้ต้นตะเคียนไปบูชาพญานาคพญาครุฑพญายักษ์มากมายไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาถ้าชาวพุทธเรารู้ ว่า สติปัฏฐานสี่ประดุจรอยเท้าช้างตรัสไว้ในปฐมอัปปมาทสูตร ปฐมอัปปมาทสูตรกับพระเจ้าปเสนทิโกศล ถ้าเจริญสติปัฏฐานบ่อยๆเนืองๆมากยิ่งผลพลอยได้นะ by product มีถึง 6 ประการอายุยืน ไม่มีโรคใช่ไหมเข้าโรงพยาบาลก็ โรคเล็กน้อยหายเร็วกลับบ้าน วรรณะงามไม่ต้องไปลงหน้าทอง ไปเกิดตายแล้วเกิดบนสวรรค์ ถ้าเกิดในมาเกิดในมนุษย์โลกเองก็เกิดในตระกูลสูง และข้อนี้สำคัญนะ มีความ <coughs> ยินดีอันโอฬารใดๆก็ได้ตามนั้น แล้วชาวพุทธเราถ้าเขาเก็ตนะ เขาเข้าใจถึงแก่นของคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้า เขาจะไปบูชาเด็กแก้ผ้า จะไปขูดหาตัวเลข ซื้อหวยจากไอ้ขอนไม้ผุๆที่ขุดมาจากคูน้ำข้างวัดทำไมกันเล่าเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นขอให้ชาวพุทธเราจงสำเนียกตระหนักว่าควรมี มหาสติปัฏฐานสูตรพร้อมอรรถกถาไว้ทุกโรงแรมใหญ่ๆในประเทศไทยและโรงแรมไทยที่มีสาขาในต่างประเทศทุกแห่ง